ขอนแก่นอยู่เลยนะ
มาแล้วขอนแก่น เด็กๆก็กินเยอะ เมื่อวานตัวเล็ก หมอบอกว่า กระเพาะไม่ดี
โอ้ ระวัง
ลำไส้ไม่ดี
ลำไส้ไม่ดีก็อย่าทานของอะไร ของ
แข็งของทอดปลาครับ
ของ แข็ง
ปลาทอด ปลากรอบ
แท็กซี่โคราชก็ไม่ได้นะ แท็กซี่โคราชก็ระวัง ต้องลองก็ระวังนะ ระวังอันนี้ สาธุ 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 ยก ยกนี่แหละ ยก ยก สาธุ สาธุ
เออ กลับไปเมื่อวาน
โอ้ กลับไป
เตรียมงาน เตรียมงาน
ใช่ ใช่ โอ้ย หลายวัน หลายวัน
ครับ
หลายวัน วันนี้คุณโยมพ่อสุวิทย์ ทางสั้นได้มาทำบุญตักบาตร วันนี้คุณพ่อก็มาใช้เดี่ยว ลูกหลานก็ไปทำงานปฏิบัติหน้าที่ราชการ ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอินทร์แปลง ปกปักรักษาคุณพ่อสุวิทย์ ทางสั้น อานิสงส์ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เป็นอาหารทิพย์ เป็นอาหารทิพย์มาทำบุญตักบาตรวันนี้ ขอจนถึงดวงวิญญาณของคุณแม่โสภาวัน ทางสั้น ขอได้รับอานิสงส์ในปราสงค์แล้วจงไปสถิตอยู่ในภูมิที่ดีภพที่ดี ส่วนคุณโยมพร้อมด้วยครอบครัว ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่าหยุดแปลงปกปักรักษาคุ้มครอง ขอให้มีพลานามัยแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยบารมี เจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาราตรีกาลทุกเมื่อเทอญ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ชันโต สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง